รถไฟความเร็วสูงเอาระยะเร่งด่วนก่อน
เร่งด่วนก่อนนะ
ระยะเร่งด่วนเนี่ยมี4สายทาง
สายทางที่1
สายทางที่1คือกรุงเทพโคราช
ค่ะ
ระยะทาง253กิโล
ค่ะ
ใช้เงินลงทุนประมาณ 180,000 ล้านบาท
อืม
สายที่2ก็คือรถไฟกรุงเทพระยองหรือจะเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน
ค่ะ
ก็คือสนามบินอู่ตะเภาสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินดอนเมือง
ค่ะ
อันที่3กรุงเทพเชียงใหม่ระยะแรก
ค่ะ
คือจากกรุงเทพไปถึงพิษณุโลกอันนี้ระยะทางประมาณ380กิโลเงินลงทุนประมาณ 270,000 ล้านบาท นะ
อืม
อันที่4คือเชื่อมต่อจากโคราชไปหนองคาย
ค่ะ
นะอันนี้ประมาณ360กิโลใช้เงินลงทุนประมาณ 320,000 ล้านบาท
ถ้าเอา4เส้นทางมารวมกันก็จะเป็นระยะทาง 1,200 กว่ากิโลเมตรเงินลงทุน
1,250 กิโลเมตรเงินลงทุนประมาณ
ค่ะ
1.3 ล้านล้านบาท